โอเคตัวนี้เป็น เฮ้ย ในในใน พี ซี มันมีเหรอวะ แต่มันตกดินอ่านี่ไงแมงป่อง ครับผมไม่รู้ว่า RLCraft ใน พี ซี มีไหมนะครับ ตัวต่อไป เฮ้ยผึ้ง ตัวนี้ผึ้งตัวนี้น่ากลัว เป็น what the fuck ตัวนี้คือตัวอย่างอ่ะ เสร็จนะครับโอเคต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ Tower กันบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Add-on นะครับผมที่มีชื่อว่า RLCraft นะครับผมแหมพูดชื่อนี้แล้วคิดถึงจริงๆนะครับผมก็จริง RLCraft ผมเคย cast ไปในของ พี ซี นะไปดูได้นะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ RLCraft ก็จะเป็นอ่า Add-on ที่จะมีทำให้มัน อ่า Minecraft เนี่ยมันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าในนี้มันจะเป็นในมือถือนะครับผมก็ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบว่าเหมือนคอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บางอันอาจจะแบบว่าอ่าไม่ได้ดีเท่าคอมนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้ใต้คลิปนะครับผมหรือลองโหลดตัวเสริมเข้ามาช่วยได้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในมือถือเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของของกันบ้างนะครับ มาดูกันอันนี้ก็คือแบบ อันนี้เหมือนในเหมือนใน พี ซี เลยนะพัทยากับแบนเดดนะครับผมก็อันนี้กระเป๋ายาครับใน พี ซี เหมือนจะไม่มีนะอันนี้ ก็จะมีพวกอาวุธนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าอันนี้เบคอนนะครับ อาวุธ อาวุธเป็นดาบ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไข่กันบ้างนะครับผมผมรู้สึกว่ามันมอสตัวนี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคตัวนี้เป็น เฮ้ย ในในใน พี ซี มันมีเหรอวะ ตัวนี้ไม่รู้อ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ เอออ่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น อันนี้เหมือนจะเป็นบอสใต้ถ้ำปะอยู่ข้างใต้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคลองดาบตี ตีไม่เข้าเลย ตัวต่อไปครับ เป็นวัดทำไมมันร่วง อันนี้เหมือนจะเป็นแมงป่องนะ แต่มันตกดินอ่านี่ไงแมงป่อง ครับผมไม่รู้ว่า RLCraft ใน พี ซี มีไหมนะครับ ตัวต่อไป เฮ้ยผึ้ง ตัวนี้ผึ้งตัวนี้น่ากลัว ต่อไปก็เป็นไอ้นี่มังกรสามหัวปะทำไมตัวมันกระติ๊ดเดียวเอง รู้สึกว่าอยู่อยู่ในน้ำปะตัวนี้นะครับ โอเคตัวต่อไปเป็นอ่าไอตัวนี้ผมเคยเลี้ยงนะครับผมใน ในมือถือเอ้ยไม่ใช่ใน พี ซี นะครับที่ผมเคยเล่นนะถ้าใครดูก็จะรู้นะครับว่า ผมเลี้ยงมันไว้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เลี้ยงหรอกมันมาเองนะครับ โอเคมา ในส่วนของไข่กันอีกรอบนะครับตัวนี้เป็น อ่า ต้นไม้นะครับผม ก็อันนี้ก็คล้ายๆกันใน พี ซี นะครับ ตัวต่อไป อ่าอันนี้ตัวทำหัวแล้วไม่มั่นใจว่าใน พี ซี มีหรือเปล่านะครับต่อไปก็เป็น ไอตัวนี้เหมือนจะมีนะใน พี ซี ตัวนี้เหมือนอยู่ในน้ำนะครับ โอเคตัวต่อไปครับ อันนี้ อันนี้มันจะบั๊กนิดหน่อย ปล่อยไปมังกรนะครับ อันนี้ก็โอ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ตัวนี้อยู่ในทะเลนะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ส่วนนี้เป็น ไอ้เหี้ยหน้าตาก็อันนี้มันเหมือนอันนี้กอริลลาเลยครับใช่เลย ตัวนี้ มังกรนะครับสีม่วงๆนะครับ ตัวนี้เป็น what the fuck ตัวนี้คือตัวอย่างอ่ะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคือตัวเอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆแล้วสำหรับไข่นะครับ ผมขอเก็บไข่ไปก่อนนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในส่วนของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ทั้งชุดเกราะอะไรมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพวกอาวุธดาบพวกอะไรค่อนข้างมีเยอะนะครับเนี่ย โอเคครับ ดาบอะไรประมาณนี้ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเป็น RLCraft นะครับผมจริงมันก็ไม่ได้แบบเป็น RLCraft ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ มีความคล้ายนะครับผมแค่แค่แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ Tower กันบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนใน อ่า พี ซี เลยนะครับผมจะเป็น Tower นะครับที่ให้เราไปพิชิตนะครับผมซึ่งข้างบนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมี บอสเหมือนใน พี ซี ไหมนะครับถ้ามีก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ โอเคอันนี้ไม่มีนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่า Tower นี้มันยังไม่ค่อยโหดมากนะครับของก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ จริงมันก็ไม่ได้แบบเหมือน พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาไปลงเล่นนิดๆหน่อยๆได้แล้วก็ เอาไปลงแล้วก็เอาแบบเขาเรียกว่าไง แต่ใน พี ซี ไม่มีพวกนี้นะครับ มันพูดอะไรของมัน คือเวลาใน พี ซี อ่ะของมันจะเยอะกว่านี้นะครับจริงๆนี้มันก็ไม่ได้แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ประมาณนี้ โอเคมาดูข้างล่างนี่ครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็จะมีพวกยาพวก อ่า พวกบล็อกพวกอ่าที่อัพเวลต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปลงเล่นกันได้นะ เปิด พังแม่งเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหิวน้ำหิวอะไรด้วยนะครับเหมือนใน พี ซี นะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างที่บอก ประมาณนี้นะครับ เอาเลยครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ add-on นี้นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ add-on ไว้ด้านล่างนะครับผมก็เป็นมันจะเป็นอ่าไม่ใช่ add-on สิมันจะเป็น world นะก็คือเป็น map นะครับให้เราเอาไปแตกไฟล์แล้วก็เอาไฟล์ไปใส่ใน world ใน Minecraft นะครับผมก็เข้ามาเล่นในนี้ได้นะครับผมแล้วก็ สามารถลง add-on เพิ่มเติมได้นะครับผมก็ใครที่อยากแบบว่าเอออันนี้อาจจะแบบว่าเอา RLCraft ไปลงแล้วก็เป็น mod ตัวเสริมเอามาลงอีกนะครับอย่างเช่นพวก mod ท่าทางแอนิเมชันต่างๆนะครับผมหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ตามคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย